ขอแค่ ขวาง สูงสุดเหรียญละ สามร้อย บาทกันเลยทีเดียว ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบ หายาก เอฟ ซี ฮะขอแค่ขวางไม่ต้องปิดบังกันเลย รับซื้อเหรียญละ สามร้อย บาทสูงสุดนะ เอฟ ซี ฮะอ่ะติดตามคลิปวิดีโอให้จบเนาะคลิปนี้ปอปามาประกาศรับซื้อเหรียญก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเหรียญพระเศียรขวางปอปารับซื้อสูงสุดเหรียญละ สามร้อย บาทอ่ะติดตามคลิปวิดีโอ เอฟ ซี ฮะจะได้รู้ข้อมูลความเป็นจริงของอ่าเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดิน สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะฮะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องซื้อและขายเหรียญปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ อ่ะที่ปอป่าถืออยู่นี้วางอยู่นี้ เอฟ ซี ฮะเป็นเหรียญ หนึ่งบาทหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยห้า สมัยรัชกาลที่เก้า หลังตราแผ่นดิน โอเคเนาะเหรียญหนึ่งบาทหลังตราแผ่นดินสมัยรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ฮะ เป็นเหรียญที่ผลิตออกใช้จ่ายหมุนเวียนตั้งแต่นู้นเลยเนาะปีพศสองพันห้าร้อยห้าโอ้โห เอฟ ซี อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุไม่ใช่น้อยปีเลยนะ อายุมากมากไม่ใช่น้อยปีเลยห้าสิบเท่าไหร่ เอฟ ซี ฮะ โอ้โห ถือว่าหลายปีหลายสิบปีเลยทีเดียว แต่เคยสงสัยไหม เอฟ ซี เคยสงสัยไหมว่าทำไมฮะเหรียญที่ผลิตออกมาเนี่ยหลายสิบปีทำไมเราจึงมีเก็บกัน แต่ละบ้าน เอฟ ซี ฮะแต่ละครัวเรือนเนี่ย บางบ้านบางครัวเรือนมีไม่ใช่น้อยๆสิบเหรียญมีไม่ใช่ น้อยๆร้อยเหรียญ เคยสงสัยไหม เอฟ ซี ฮะเพราะว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาถือว่า มหาศาล ผลิตออกมาถือว่ามากที่สุด ชนิดหนึ่งเลยปีหนึ่งเลยสำหรับเหรียญหมุนเวียนสมัยรัชกาลที่เก้า เอฟ ซี ฮะเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นี้ มียอดจำนวนการผลิตออกมามากถึง แปด ร้อยล้านกว่าเหรียญแปดร้อยล้านกว่าเหรียญ เอฟ ซี ฮะไม่ใช่แปด สิบเหรียญ ไม่ใช่แปดสิบเหรียญนะฮะไม่ใช่แปดเหรียญ แปดร้อย ล้านกว่าเหรียญโอเคเนาะเราจะเห็นว่า มีเก็บสะสมกันค่อนข้างมาก แน่นอนฮะ เอฟ ซี ถ้าหากเป็นเหรียญปกติธรรมดานั้นราคาซื้อขายผ่านการใช้งานแทบจะไม่เกินหน้าเหรียญเลย เอฟ ซี ฮะที่ท่านผู้ชมที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญผ่านการใช้งานทั้งหมดเลยนะผ่านการใช้งาน ตลาดเหรียญและช่องของปอปา เอฟ ซี ฮะตอนนี้ก็ช่องของปอปาก็รับซื้ออยู่ที่เหรียญละสี่บาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานอยู่นอกถุง เอฟ ซี ฮะก็รับซื้อกันที่เหรียญละประมาณสิบบาท แต่ถ้าว่าอยู่ในถุงเลย เอฟ ซี ฮะก็โอ้โหใครมีก็ติดต่อมาแล้วกันนะถุงน่าจะประมาณอ่าเป็นถุงมาจาก กองกระสาบ เอฟ ซี ฮะถ้าอย่างนั้นใครมีก็ลองติดต่อมา ก็น่าจะประมาณถุงนึงก็ถ้าหากร้อยเหรียญใช่ไหมอ่าถ้าไม่แกะถุงเลยถุงตะกั่วก็น่าจะประมาณถุงละประมาณพันห้า พันห้าถึงพันเจ็ดอ่ะ นะพันห้าถึงพันเจ็ด ก็ลองดูใครที่มีก็ติดต่อมาอยู่ระดับพันมาพันห้าพันหกนี่แหละ เอฟ ซี นะพันห้าพันหกพันเจ็ดนี่แหละใครที่มีก็ลองติดต่อมานะฮะ อ่ะเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดิน เอฟ ซี ฮะรู้แล้วเนาะราคาผ่านการใช้งานเหรียญละสี่บาทไม่ผ่านการใช้งานเริ่มต้นที่เหรียญละสิบบาท ไม่ผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะอยู่ในถุงอย่างดีก็ประมาณเหรียญอ่าถุงละ ร้อยเหรียญใช่ไหมประมาณนี้ เอฟ ซี ใช่ไหมก็ประมาณพันห้าก็จะได้เพิ่มไปอีกเพราะไม่ได้ออกจากถุงมาพันห้าพันหกพันเจ็ดอะไรประมาณนี้แหละนะใครที่มีก็ติดต่อมาแล้วกันนะเพราะ ถือว่าเป็นเหรียญที่ผลิตออกมามากราคาไม่ผ่านการใช้งานก็จะไม่สูงเท่าไหร่นอกจากจะเป็นเหรียญที่ มีการปั๊ม ผิดพลาดในรูปแบบของเหรียญเหรียญนี้อ่ะ ทีนี้มาทำความเข้าใจกับเหรียญปกติธรรมดากันก่อน เอฟ ซี ฮะ เหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินที่ เอฟ ซี เห็นอยู่นี้ โดยปกติธรรมดาแล้วหากเหรียญปกติธรรมดาจริงๆ เอฟ ซี ฮะทุกเหรียญเลยนะ ทุกเหรียญ อ่ะลองให้ตั้งด้านหน้าดูก่อนนะฮะหมุนต้องหมุนรอบเหรียญนะ เอฟ ซี หมุนปั๊บ ตราแผ่นดินเขาจะอ่าสลับด้านแบบนี้นึกออกไหมฮะอ่ะได้อีกรอบนะตั้งด้านหัวขึ้นด้านหน้าขึ้นพอพลิกกลับเนี่ยด้านหลังตราแผ่นดิน จะสลับด้านลงแบบนี้หรือไม่ก็ลองตั้งด้านก้อย ตั้งด้านตราแผ่นดินดูอ่ะแล้วลองหมุน ยังไงก็ยังสลับด้านใช่ไหมฮะ เอฟ ซี นี่ถือว่าเป็นเหรียญปกติธรรมดาถ้าหากไม่มีการปั๊มผิดพลาดเลยก็จะเป็นเหรียญปกติธรรมดาถึงแปดร้อยกว่าล้านเหรียญทุกเหรียญเลย แต่ เอฟ ซี ฮะปะปามีมาฝากเหรียญหนึ่ง นะขณะที่เหรียญตรงเนี้ยปกติธรรมดาเนี่ยรับซื้อกันแค่สี่บาทสูงสุดไม่เกินสิบบาทสิบห้าบาทต่อเหรียญใช่ไหม แต่ เอฟ ซี ถ้าหาก ที่บ้านของท่านเนี่ยมีเหรียญ ปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินแบบเนี้ย ลองนี่คือเหรียญจริงๆนะฮะเหรียญจริงๆลอง เอฟ ซี ฮะทุกเหรียญเลยหากมีเวลาทุกเหรียญจับด้านก้อยตั้งขึ้นแบบนี้วิธีการตรวจสอบเหรียญปั๊มผิดพลาดคราวนี้ผ่านเหรียญปกติธรรมดาผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านทางด้านราคาไปแล้วทีนี้เรา เข้ามาถึงเหรียญปั๊มผิดพลาด ในรูปแบบตั้งด้านก้อยให้ทุกเหรียญนะ เอฟ ซี ลองตรวจเช็คดูนะฮะ ถ้าหากเหรียญที่บ้านของท่านเนี่ย ไปพบไปเจอพลิกแล้วเจอในรูปแบบของพระเศียรขวางแบบนี้ <coughs> เอฟ ซี ฮะปอปารับซื้อ ฟังนะฮะผ่านการใช้งานแบบนี้แล้ว เหรียญละสองร้อย ถ้าหากเป็นพระเศียรขวาง ผ่านการใช้งานเหรียญละสองร้อย แต่ เอฟ ซี ฮะตั้งด้านก้อยพลิก ถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ปอปารับซื้อ เหรียญละสามร้อยบาท ไม่ผ่านการใช้งานพระเศียรขวางแบบนี้ปอปารับซื้อเหรียญละสามร้อยบาทถ้าผ่านการใช้งานแล้ว เป็นพระเศียรขวาง เหรียญละ สองร้อยบาท โอเคเนาะคลิปนี้ก็ เรามาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อเหรียญรอห้าตราแผ่นดิน ทั้งเหรียญปกติธรรมดาผ่านการใช้งานแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ยังมีเหรียญ ในรูปแบบของการปั๊มผิดพลาดคือวงการเขานิยมนะฮะก็เลยมีราคาซื้อขายกันใช่ไหมก็ถือว่าดีมาก เอฟ ซี ฮะนะที่วงการตลาดเหรียญบ้านเรานักสะสมเนี่ยเขาเล่นหาเหรียญ การปั๊มแปลกปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรขวางแบบนี้นะอันนี้เหรียญจริงๆที่จริงเนี่ยถ้ามีพระเศียรตรงใช่ไหม ก็เดี๋ยวค่อยมาทำกันละกันพอดีปาปาไม่มีตัวอย่างปาปาก็เลยให้จบจบอยู่แค่พระเศียรขวางกันก่อนโอเคเนาะใครที่มีมาท้ายคลิปกันแล้วนี่รู้แล้วใช่ไหมเหรียญปกติธรรมดาผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานเหรียญละเท่าไหร่เหรียญปั๊มผิดพลาดในรูปแบบพระเศียรขวางผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานผ่านการตรวจสอบจริงๆเหรียญละเท่าไหร่ เอฟ ซี ฮะรู้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้น เรามาทำความรู้จักกับเหรียญที่ อาจขายไม่ได้กันบ้าง เอฟ ซี ฮะ อ่ะก็มีคร่าวๆมาฝากกันเนาะเพราะว่าเขาผลิตออกมาหลายปีเหรียญบาทอ่าเหรียญหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตราแผ่นดินแน่นอนฮะบางเหรียญก็ตกดินจมทรายตกน้ำไปหลายปีนะถูกอ่าเก็บถูกขึ้นมาอ่ามาชำระล้างได้เสียห้าแต่เหรียญเขาก็นะจะมีการผุก่อน นึกออกไหมฮะจะมีการผุก่อน สังเกตดู ติดแดงเพราะจมน้ำไปนานจมดินจมทรายไปนานนะฮะนะถ้าติดแดงติดสนิมมากๆ เอฟ ซี ฮะทางนี้ถ้าส่งยังไงแล้วปะปาก็ต้องขอคัดออกนะเพราะราคาขายออกเขาไม่สูงแล้ว เนี่ย เอฟ ซี ฮะบางบางเหรียญเนี่ยติดแดงติดสนิมแดงเต็มไปหมดเลยนะเมื่อติดสนิมแดงนานๆในเหรียญเขาก็จะมีผิวผุก่อน อย่างนั้น เราอาจไม่รับซื้อเรารับซื้อเฉพาะเหรียญที่ผ่านผ่านการใช้งานและค่อนข้างสมบูรณ์ชัดเจนนะฮะท้ายคลิปปะปาจะนำเรื่องราวของเหรียญที่สภาพไม่ดีมาพูดกันบ้างเนาะ เอฟ ซี ดูเหรียญนี้นะฮะ <coughs> เนี่ยต้องอื้มก่อนใช่ไหมเนี่ยเขาผุก่อนระดับเนี่ย นะปอปาไม่สามารถที่จะหมกเม็ดใช้คำว่าหมกเม็ดภาษาบ้านปอปานะฮะแอบขายไปให้กับนักสะสมได้ เอฟ ซี ดูนะฮะ ผุก่อน ตาแผ่นดินลบเลือนจางหาย เพราะเขาจมดินจมน้ำจมทรายมานานถูกค้นขึ้นมา เอฟ ซี ฮะนะอ่ะจางหายแล้วก็ดูดูเนื้อเหรียญเขาจะผุก่อนนะอย่างนี้เราอาจไม่รับเพราะว่าไม่ค่อยเห็นลวดลายแล้วนะ แล้วก็พลิกดูด้านหน้า เอฟ ซี ฮะเห็นนะความผุก่อนของเขาอย่างนี้ก็แล้วแต่นะท่านจะส่งมานะฮะ ท่านจะส่งมาปะปาก็อาจจะคัดแยกออกถ้าท่านอยากได้คืน ปะปาก็จะคืนให้นะแต่ก็ต้องเสียค่าจัดส่งเอาเองเป็นเรื่องธรรมดาเพราะปะปาแจ้งแล้วว่าเหรียญมีสภาพผุก่อน หรือว่าเหรียญที่มีการติดสนิมแดงสนิมแดงแบบชัดเจนเลยใช่ไหม เอฟ ซี อย่างนั้นปะปาแจ้งตรงนี้เลยนะฮะอ่ะ ผุก่อนไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังสนิมแดงติดปกติเขาจะติดเต็มไปหมด เอฟ ซี ฮะอย่างเขาถูกคัดแยกออกจากช่องของปะปานะเราบอกว่า เหรียญผ่านการใช้งานสภาพ ผุก่อนติดสนิมแดงสนิมดำ มามากๆทางเราจะขอ คัด แยกออก นะเรารับซื้อเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้วสมบูรณ์แบบนี้ เอฟ ซี ก็ไม่ใช่ว่าจะอะไรมากมายก็ผ่านการใช้งานก็เข้าใจนะแต่ว่าที่ปะปาบอกว่า ผ่านการใช้งานแล้วผุก่อนแบบนี้ติดสนิมแดงสนิมดำมาจนแบบอื้อหือหนาตึ๊บเลยอย่างนั้น คือ คนนักสะสมที่เขาซื้อเหรียญในช่องของปะปา เขา เขาไม่ซื้อต่อจากช่องของปะปานึกออกไปฮะหลายคนเคยถามปะปาเอาทำไมไม่รับซื้อล่ะ อ่าอะไรประมาณนั้นเราแจ้งตรงนี้ว่านักสะสมเนี่ย เขาไม่ยอมควักเงินซื้อเหรียญที่มีสภาพผุก่อนนึกออกไหมฮะเนาะปะปาซื้อท่านมาปะปาก็ต้องใช้เงินซื้อ แล้วทางปะปาซื้อมาแล้วนักสะสมที่มาซื้อต่อจากช่องของปะปาเนี่ยเขารับซื้อเฉพาะเหรียญเหล่านี้เหรียญผ่านการใช้งานสภาพดีแบบนี้ไปเก็บสะสมหรือไปขายต่อไม่รู้ละเขายอมควักเงินซื้อแบบนี้แต่เขาไม่ยอมซื้อเราแบบนี้ในสภาพผุก่อนฉะนั้น เอฟ ซี ห้า ก็ต้องยอมจำนนในสิ่งที่ตลาดเหรียญเขา โอเคเนาะ ผ่านมาสิบกว่านาทีแล้วใครมีเหรียญ บาทอ่าหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินแบบนี้ เอฟ ซี เขาจะผ่านการใช้งานหรือไม่ผ่านการใช้งานเหรียญปกติธรรมดาหรือว่าจะเป็นเหรียญผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานในรูปแบบของการปั๊มผิดพลาดพระเศียรขวาง เอฟ ซี ห้าปปารับซื้อโอเคเนาะขอแค่ขวาง ขอแค่ขวางปปาจ่ายเหรียญละไม่ต่ำกว่าสามร้อยบาทกันเลยทีเดียว อ่ะใครมีก็สามารถติดต่อมาเห็นไหม เอฟ ซี ปปาวาง ไอ ดี ไลน์ ไว้ทั้งสองเบอร์นะทั้งสองเบอร์ เอฟ ซี เป็น ไอ ดี ไลน์ หรือใครที่อยากจะโทรเข้ามา รับรายละเอียดจากแอดมินตอนนี้เราเพิ่มแอดมินมนเข้าไปเป็นเพื่อนแอดมินออยและ เอฟ ซี ก็นะลองโทรเข้ามาดูแต่ก็ต้องโทรอยู่ในรายการเหรียญด้วย เอฟ ซี ฮะนะเราไม่ส่งเหรียญสเปซอ่าคล้ายๆว่ามาโทรถามเหรียญแบบมากมายไก่กองอะไรประมาณนั้นนะเราดูคลิปนี้หากเรามีแบบนี้ เอฟ ซี ก็สามารถติดต่อมา ถ้าหากเหรียญผ่านการใช้งาน เอฟ ซี ฮะอ่ะแจ้งราคาให้รับซื้อเหรียญละสี่บาทผ่านการใช้งานปกติธรรมดานะฮะ เหรียญละสี่ สี่บาท ท่านมีสิบเหรียญ ปอปาประเมินให้ตรงนี้เลยขายได้สี่สิบบาท ท่านมีร้อยเหรียญขายได้สี่ร้อยบาท ท่านมีพันเหรียญ ขายได้ สี่พัน บาทเอาแค่นี้ก่อนหลังจากนั้นท่านก็ไปบวกลบคูณหารไปประเมินราคาเอาเองนะท่านพร้อมที่จะส่งไหมอะไรประมาณต้องมีกี่เหรียญจึงจะส่งแล้วจัดอาจะคุ้มค่าส่งของท่านอะไรประมาณนี้โอเคเนาะพวกการซื้อและขายเหรียญ เอฟ ซี ฮะเป็นกฎกติกาของตลาดเหรียญบ้านเราว่าท่านที่ส่งเหรียญขายจะต้องจ่ายอาจะต้องออกค่าใช้จ่ายเองท่านที่เข้ามาซื้อเหรียญจะต้องออกค่าใช้จ่ายเอง อ่ะสองกรณีสองข้อนี้ฝากไปถึงนักสะสมบางคนบางท่านเขาไม่รู้นะเนาะเขาเพิ่งอ่าอยากจะสะสมเหรียญใหม่ๆนะเขาก็จะถามบางคนก็จะขายเหรียญครั้งแรกครั้งใหม่ๆเขาก็จะถามโอเคนะฮะทั้งซื้อและขายเหรียญตลาดเหรียญเขาตั้งกฎกติกามาว่าเจ้าของเหรียญ เอฟ ซี หมายความว่าถ้าขายเหรียญเจ้าของป่าเนี่ยท่านก็ต้อง จ่ายเงินค่าจัดส่งเอาเองท่านซื้อเหรียญในช่องของป่าท่านก็ต้องจ่ายค่าจัดส่งเอาเองโอเคเนาะปอปาจะพยายามทำรายละเอียดให้มากที่สุดนะเพราะปอปานั้นรับซื้อจริงขายจริงแล้วก็ไม่อายด้วยที่มาประกาศรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทแปดบาทรับซื้อเหรียญละสองร้อย สามร้อยเพราะว่าพ่อปอปารับซื้อจริงนึกออกไหมฮะหลายคนหลายท่านที่ฝากถามมาว่าเมื่อไหร่คุณปอปาจะประกาศรับซื้อเหรียญละหมื่นสักที <laughs> เอฟ ซี ฮะอ่ะเดี๋ยวปอปาคลอดคลิปรับซื้อเหรียญละหมื่นหรือว่าประกาศแบบ ให้นักสะสมสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวทำนะจริงปอปาไม่ใช่ไม่อยากทำนะนะนำเหรียญอ่าปั๊มผิดพลาดแรงๆนำเหรียญที่ผิดน้อยหายากที่สุดเหรียญละ เจ็ดพัน แปดพัน เหรียญละหมื่นมาทำเดี๋ยวปอปาจะทำให้ เอฟ ซี ฮะนะก็คอยติดตามกันเดี๋ยวปอปาทำปอปาจะบอกว่ามา ช่วงนี้ปอปาจะบอกไปตลอดว่าปอปายังไม่รับซื้อเหรียญละหมื่นแล้วก็เหรียญละแสนเพราะว่าแอดมินเขารับงานไม่ไหวนึกออกไหมฮะนะเดี๋ยวปอปาประกาศรับซื้อเมื่อไหร่ปอปาจะชัดเจนนะรอเหรียญละหมื่นจะติดตามมา เอฟ ซี ฮะนะเดี๋ยวปอปาก็หาเวลาว่างๆก่อนนะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ ใครมีเหรียญที่ปอปาประกาศรับซื้อไปเบื้องต้นต้นคลิป เอฟ ซี ฮะสามารถติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ ทั้งสองเบอร์สองไลน์เลยโอเคเนาะคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ